เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบุ๋มจะพาทำก๋วยจั๊บ อุบลนะคะ ซึ่ง บุ๋มนะคะให้น้องนะคะ ส่งมาจากอุบลให้นะคะ ก็จะมีเส้นก๋วยจั๊บแล้วก็หมูยออุบลนะคะ ส่งมาให้ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ทำน้ำซุปก่อนนะคะ ซึ่งน้ำซุปของเขานะคะ ก็บุ๋มนะคะก็จะใช้เนี่ยเต็มหม้อเลยนะ ทีนี้ก็จะใส่รสดีประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ รสดีหมูนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่คะน้าต้มลงไปนะคะ จะได้หอมๆน้ำคะน้านะคะ แล้วก็ใส่ไก่นะคะ โครงไก่เนี่ยหมูใส่ไปทั้งตัวเลยนะคะ สับแล้วก็ใส่ทั้งตัวเลย คือแบบสับจนแบบมือนี่แบบแดงไปหมดเลยนะคะ ไม่ได้ให้เขาสับมาให้นะ แล้วก็เส้นของเขานะคะ เส้นก๋วยจั๊บอุบลนะคะ เป็นเส้นสดนะคะ เป็นเส้นสดทีนี้ผมก็จะเอามาล้างน้ำเปล่าออกน้ำนึงนะคะ เพราะมันจะมีแป้งเนาะ จะได้แบบไม่เหนียวนะคะ จะได้อยู่แบบเส้นไข่เส้นมันไม่เหนียวเนินหนะนะคะ เวลาแบบเราเอาไปต้มนะคะ เสร็จแล้วผมก็จะเตรียมนี่นะคะคะน้านะคะ ประมาณกำหนึ่งนะคะ แล้วก็ตั้งโอนะคะ ก็กำหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็กินได้ทั้งบ้านเลยนะคะ นี่นะคะผมจะให้ดูว่าเส้นก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บเป็นเส้นสดนะคะ ของยี่ห้อนี้นะคะ ที่น้องซื้อส่งมาให้นะ เนี่ยก็อีกยี่ห้อหนึ่งมันมีหลายยี่ห้ออ๋อยี่ห้อเดียวกันลัตติเดตแต่ว่ามันเป็นคนละสีสูตรดั้งเดิม อันนี้สูตรอะไร ก็สูตรดั้งเดิมเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูยอนะ ที่มันเหลือน่าจะ2แท่งนะผมก็จะใส่หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อมาจากร้านหมูยอเดชอุดมนะคะ ซึ่งบ้านผมก็อยู่เดชอุดมเนาะ เนี่ยหมูยอเดชนะคะ ใครอยากสั่งซื้อก็ตามนี้เลยนะคะ เนี่ยคอนแทคเขานะคะ สแกน QR code ได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาหั่นหมูยอกันค่ะ นี่นะคะผมก็จะหั่นครึ่งออกแบบนี้นะคะ เนี่ยข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าครึ่ง แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋ากันนะคะ อันนี้คือแบบใช้มือเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ ตั้งกล้องยังไม่มานะ บุ๋มสั่งแล้วนะคะ นี่แล้วเราก็จะหั่นเป็นเต๋าแบบนี้นะคะ ชึบ พอดีคำนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ก็หั่นพอดีคำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่หม้อกันนะ
แม่ครับ
ค่ะ
ซูมจิต
สมคิดเสียงดังเหรอคะ
ใช่
โอ้เสียงดังทำไมแล้วอยู่แค่นี้เอง
บอกให้มานี่มานี่มานี่
ใส่หมดเลยเนาะ
บอกให้มานี่สิจะมาทำอะไร
นี่นะคะ พอน้ำเดือดแล้วบุ๋มก็จะเริ่มใส่คะน้าลงไปนะคะ
ใส่แล้วนะ
ทีนี้ก็จะใส่หมูยอลงไปพร้อมกันเลยนะคะ แต่รู้สึกว่าหม้อเราเริ่มจะเล็กแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า เพราะว่าเราใส่ เส้นมันประมาณโลนึง ก็กินได้ทั้งบ้านเลย กินได้ถึงพรุ่งนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็คน ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวเส้นเขาจะแบบ ขาดนะคะ ทีนี้ก็รอน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ ใส่ตั้งโอลงไป แล้วก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ โรยหน้าลงไปนะ สำหรับใครที่ชอบก็ใส่เยอะเลยก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมันจะต้องมีต้นหอมด้วยนะคะ แต่ทีนี้ผมลืมซื้อมาก็ฝากพี่โซ่ซื้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปโรยตอนกินนะคะ ทีนี้ก็แค่ตักเสิร์ฟแล้วก็ปรุงใครกินใครกินมันได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ